ลืมไปเก็บบวบกับคุณปู่ว่าหั้นพี่น้อง ลืมไปเก็บบวบ ดูสิคะบวบพร้อมทานแล้วค่ะ จะไปเข้าโรงครัวค่ะ จะไปเข้าโรงครัว ไปเข้าโรงครัวทำบุญค่ะ ทำบุญ บวบปลูกเองหลังบ้านค่ะ บวบปลอดสาร บวบปลอดสารค่ะ เป็นไง บวบหน่วยยาวๆล่ะ ไม่มีคนจับให้ดู <laughs> ไม่มีคนจับให้ดู อันนี้ก็ไปทำใส่แกงใส่อะไรก็ได้ค่ะ แกงใส่เห็ด พอดีมีเห็ดบด เอาไปแกงใส่เห็ดบด แกงใส่เห็ดบดเลี้ยงแขกพี่น้องเอ้ย เลี้ยงแขก มีงานขาวดำไปเลี้ยงแขกค่ะ ไปเลี้ยงแขก ญาติผู้ใหญ่เสีย ไปช่วยงานเขาค่ะ เอาไปช่วยงานเขาสักหน่อย ดู เราไม่เข้าสวนวันสองวันแค่นั้นแหละ กินนำบ่ทันเด้อพี่น้อง ถ้าเพิ่นได้เป็นหน่วยล่ะ หน่วยงามๆคักซะ หน่วยงามๆสวยๆเลยค่ะ หน่วยใหญ่ๆเลย <laughs> หน่วยใหญ่ๆ อุ้ย หน่วยใหญ่ๆเลย บวบหน่วยใหญ่ๆเลยค่ะ เอาไปทำอะไรกินดีเนาะนี่ ไปผัดใส่ไข่ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ เอาไปนึ่งปลาก็ได้ค่ะ โอ้ย สารพัดประโยชน์พี่น้อง แล้วแต่เราอยากกินหยังเนาะ อันนี้ก็สิเอาไปสมทบเพิ่น ไปเข้าครัว เข้าครัว แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดหยังให้กิน <laughs> ไปเลี้ยงแขกเลี้ยงคน ไปซอยเพิ่นเอาจ่งไว้ก็สิแก่เด้อนี่พี่น้อง แก่เร็วเร็ว อันนี้บ่เข้าสวนแค่มื้อสองมื้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เลยนะ คุณยายก็ลืมไปเก็บว่าหั่น ปู่ไปเก็บ ยายลืมไปเก็บ ก็เลยบ่ได้ภาพการเก็บบวบค่ะ เอาบวบสดๆนี่ล่ะมาให้ บวบสดๆปลอดสารค่ะ สดๆปลอดสาร